ครับ เดี๋ยวผมก็จะ ทดสอบ BUL Armory นะครับลำกล้อง หก นิ้วนะครับ โดยการยิงเพจเหล็ก สี่ ตัวด้วยกัน เริ่มจากด้านขวาเพจเหล็ก สอง ตัว แล้วก็ไปซ้ายสีแดง สอง ตัวรวมเป็น สี่ นะครับผม มาลองกันว่า BUL Armory หก นิ้ว จะยิงได้มันไหมนะครับ อันแรกใส่ที่ครอบหูขึ้นมาติดครับ แมกกาซีนมาจุตัวปืน พร้อมนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่ายิงสนุกนะครับสำหรับปืนปั้นเป้าเอามายิงเพจเหล็กแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ปกติ เยี่ยมครับ BUL Armory ลำกล้อง หก นิ้วนะครับ ยิงเพจเหล็กตัวใหญ่ก่อนนะครับผม หก ตัวไล่จากด้านขวา สี่ ด้านซ้ายอีก สอง นะครับ เรามาลองดูกันนะครับ อันดับแรกใส่ที่ครอบหูก่อน โอเค ปืนพร้อม แมกกาซีนบรรจุ เรียบร้อยครับ
เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ